ครับสวัสดี เอฟ ซี พี่น้องที่ติดตามช่องของวิทย์ ภูดินนะครับ มื้อนี้ผมจะพามาเบิงควายหน้าควายขุน กำลังสิพัฒนานะครับ อยู่บ้านดอนเงินตำบลหยังก็แม่
ตำบลบ้านหว้าค่ะ
ตำบลบ้านหว้า
จ้า
อำเภอหยังแม่
อำเภอเมือง
อำเภอเมืองจังหวัดขอนแก่นเนาะ
จ้าจังหวัดขอนแก่นค่ะ
ครับผมมันย้อนแสงเดี๋ยว คุณแม่สวัสดีครับ
จ้าสวัสดีค่ะ
ครับซอยแนะนำให้ เอฟ ซี พี่น้องเพิ่นฟังแน่
จ้า
แม่ซื้อหยังแม่
ซื้อบุญเริ่มค่ะ บุญเริ่ม
บุญเริ่ม
แม่บุญเริ่มจ้า
บุญเริ่มเนาะ
จ้าแม่บุญเริ่ม
ครับควายเขามีจักตัวครับในคอกนี่
ควายมี
สิบตัวพอดีแล้ว
สิบตัวค่ะ
สิบตัว
จ้า
ส่วนมากเป็นควายแบบไหนแม่
ส่วนมากก็เป็นควาย
แม่ลูกแม่
แม่ลูกนี่แหละค่ะ
แม่ลูกแม่โคม
จ้า แม่แม่โคมค่ะ
แม่แม่โคมมีลูกติดเนาะ
จ้าแม่โคมมีลูกติด
จังแม่นี่เด้นี่ที่ถือที่จูงอยู่นี่
จังแม่ที่ถืออยู่นี่ค่ะ แม่น้ำฝน
แม่น้ำฝน
ค่ะ
ตอนนี้เพิ่นท้องบ่
บนบ่ท้องมีลูกอันน้องอัน
เพิ่นเพิ่นมีลูกติด
น้องเทพี่ค่ะไม่มีลูกติดตัวแม่
พ่อเบิ้มพันล้านเลย
ลูกเบิ่ม
เป็นลูกของเบิ้มพันล้าน
ค่ะ
ลูกน้อยเพิ่นน่ะเนาะ
จ้าสองเดือน
สองเดือนมีใบพร้อม
น้อย ค่ะมีใบพร้อมค่ะ
เดี๋ยวเขาจะเบิ่งใบเนาะ
จ้า
เดี๋ยวผมถามในแม่นี่สูงจากเท่าไหร่นี่
สูง
ร้อยสามสิบแปดบวก
ร้อยสามแปดบวกไหม
หนูวันหมู่บ้านเมื่อก่อน
อาจารย์
ร้อยสามสิบแปดบวก
จ้า
จ้าหรืออาจจะสูงกว่านั้นอยู่แม่เราสูงร้อยห้าสิบน่ะ
โอ้ ครับผมครับนี่นะครับ เอฟ ซี พี่น้องเพิ่นเพิ่นได้ลูกมาจากตัวแล้วแม่นี่
เพิ่นเขาก็ได้ตัวเดียวนี่ละจ้ะ
ตัวเดียวที่ว่าเป็นลูกของเบิ้มพันล้านนั่นนะ
ค่ะแมนค่ะ โอ้อีหลักโอ้
แข้งขาเง่านะครับ
จ้ะ
เอฟ ซี พี่น้อง ท้องอ่างกับกำลังสิเลิกนะครับเพราะว่าเพิ่นเพิ่งมีลูกตัวเดียวนะครับ
จ้ะ
ลูกเป็นอยู่พี่เดี๋ยวหนูไล่ให้
ครับผมเดี๋ยวเดี๋ยวจะพาไปเบิ่งลูกของเพิ่นนะครับ
เนาะ
สาวสองเดือน
ตัวตัวตัวนี้บ่ครับนี่
จ้าจ้าแม่นค่ะ
เป็นลูกสาวของเบิ้มพันล้านนี่
จ้าจ้าเขาก็ได้สองเดือน
เพิ่งได้สองเดือนนะครับ
จ้า ค่ะ
กับแม่น้ำฝนวังหนึ่งนี่
กับแม่น้ำฝนเมื่อกี้นะครับ
จ้า
อัตลักษณ์ก็ได้อยู่นะครับ
ค่ะ
ก็คือเพิ่นมีขวัญขวัญอยู่ขาหลัง
ค่ะ
นะครับ หน้าโหนกนะครับ
ค่ะ
ตาแต้มแก้มจำอ่องข้อกับมีนะครับถึงเป็นควายน้อยกับมีมีแววอยู่
ค่ะ
นะครับ แล้วแม่แล้วตัวตัวตัวนี้เด้นี่
โอ้สวยตัว ตัวนี้ก็ลูกกัน
ลูกผู้นี่ลูก
ลูกกัน
ลูกอีกแม่อีกแม่หนึ่ง
ลูก จ้าลูกอีกแม่หนึ่ง
เอาพอเขาเป็นตัวไหนนี่
อันนี้พ่อเพศเนื้อเก่าจ้ะ
เพราะว่าเพิ่นเป็นแบบ เพศเมียเก่า
เป็นเหนือเก่าอยู่ทางไหนครับ
อยู่ทางน้ำพ่องเอออยู่อยู่ทางอุบลรัฐแหม่
ทางเขื่อนอุบลรัตน์
ค่ะ
ของคอกผู้ใดพ่อรู้บ่
เตรียมใช้ฟาร์มเนาะ
ของคอกพ่อ
เตรียมเตรียมใช้ฟาร์มเสียโซ
เตรียม เตรียมใช้ฟาร์มไหม
โอ้ของพ่อเปียมใช่ฟาร์ม
ค่ะ
ตัวนี้จักเดือนนี่
สี่เดือนจ้ะ
สี่เดือน
สี่ สี่เดือน
สามสี่เขาสี่เดือน
ค่ะ
ตัวแม่ตัวผู้
ตัวผู้จ้ะ
ตัวผู้ค่ะ
เป็นตัวผู้เนาะ
ค่ะ
ลูก
เอามาดู
กากาสรุปว่าพอพอพอเพิ่นเป็นควายสายพัฒนาเนาะ
ลูกพ่อเก้า ค่ะแมน
แมนจ้ะแมนแมน
ควายสายพัฒนา
จ้ะ
ผมลวกให้เพิ่นส้มดูเด้อ
เพิ่นเอาเบิ่งดูลูก
แน่แน่
สวยสวย
โหนกกั้งห่มเนี่ยนี่
แน่นะครับ
สวยสวยลูก
จอมขวัญกั้งห่มให้นี่นี่
ครับขวัญขวัญกลางห่ม
สวย ค่ะขนกังห่ม
เดี๋ยวให้เบิ้งนะครับนี่
ซุ่มเย็นตัวไม่ได้ซับเด้อาจารย์
อืมผู้ใดได้ไปเนาะ
ไม่ได้ซับค่ะค่ะแมน
เออ
ขวนคู่นะคะเนี่ย เป็นจอมขวนคู่ค่ะอยู่หลังพอดีอยู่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 
อืมนี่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 ขวัญครู อยู่ถึงข้างซ้ายข้างขวานะครับพี่น้อง
ข้างข้างซ้ายข้างขวาค่ะอยู่อยู่นี่ก็มีก็ได้จ้ะเนี่ย
ขวัญทัดดอกไม้บ่
จ้าขันทัดดอกไม้แมน
แมน
เอออยู่หลังผางหูเพิ่นนั่น
ขวนกังห่ม
หยอกอะไรเลย
นะครับ
กังห่มเพิ่นก็มีโอ้บ่ไปไว้เถอะลูก
เอาเดี๋ยวเดี๋ยวพาไปเบิ้งแม่เพิ่นบานนี่
จ้าเดี๋ยวแม่เออยศยศยศ
นี่นะครับ อีกแม่หนึ่งอันที่ที่ลูกเป็นตัวตัวผู้นั่นเนาะ
จ้าแมนค่ะ
ลูกอันลูกของเพิ่นเป็นลูกของพ่อไหนเกาะ เพชรเหนือเก้าอยู่อุบลรัฐ
เนื้อเก้า จ้าอยู่ในท้องเพิ่นกับทะเลท้องได้ติดแล้วดิติดไปหมวย
อ๋อท้องตอนนี้ท้อง
ฟาร์มเดียวกันนั่นล่ะ
ท้องอยู่กับทะเลท้อง
แต่หากคนละพ่อพันธุ์แต่หากคนอยู่ฟาร์มเดียวกันพ่อพันธุ์
จ้าแมน เพิ่นอยู่ฟาร์มเดียวกัน้
โอ ทะเลท้องนี่กับกับกับอยู่คอกเดียวกัน
เตรียมใช้ฟาร์ม
ค่ะ
จ้ะข้อเดียวกันกับเตรียมอันเพชรเนื้อเก่าเลย
กับเพชรเหนือเก้าเนาะท้องจักเดือนแล้วอยู่ในท้องเนี่ย
ที่เขา สามเดือนมั้ง
ที่เขาสามเดือน
จ้ะมีใบใบหลอดก็มีใบผู้นั้นก็มีเพชรเนื้อเก่าก็มีใบ
มีใบทุกตัวเลย
ค่ะแมนค่ะ
แมนจ้ะ
สูงหลายปันไดแม่นี่
ร้อยสี่สิบบวกอยู่แล้วล่ะนี่
แม่นี่ร้อยสี่สิบบวกเพิ่งใส่กันนะครับกับเจ้าของควายนะครับ เอฟ ซี พี่น้องเอาผมถามเนี่ย
ของกล้วยสูงร้อยห้าสิบกว่า
สมมติว่าฮะที่ เอฟ ซี เพิ่นเพิ่นมักเพิ่นขอแบ่งนี่แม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 ่สิสิให้สิแบ่งบ่
แบ่งอยู่ค่ะ
แบ่งหลายปันได
แบ่งหลายอยู่ตัวนี่
อืมแม่น
แม่แม่นี่ท้องกับลูกมัน
มันตก ค่ะ
ซื้อสองได้สาม
ซาซื้อสองได้สามค่ะ
เท่าไหร่ครับแม่นี่
ประมาณสองนี่แหละจ้ะ
ประมาณสอง
เออ
ยี่ยี่
ยี่สิบแต้มค่ะ
ยี่สิบแต้มเนาะเออผู้ใดสนใจก็ยังโทรมาสอบถามกัน
ค่ะค่ะค่ะ ค่ะค่ะค่ะ
ครับผมครับเดี๋ยวแม่แม่ตอนเขาเริ่มต้นคลิปนั้นแม่นั่นซื้อว่าไดเกาะ
จ้ะ อันนั้นแม่น้ำฝนค่ะ
น้ำฝนจ้ะน้ำ
แม่น้ำฝนสิแบงแบงหลายปันไดแม่นั่น
ค่ะ อันนั้นสิบหกสิบหกหาค่ะ
ค่ะ
สิบหกหามีลูกสาวของเบิ้มพันล้าน
จ้ะ ค่ะแต่ว่าเพิ่นกับเพิ่นสีอันนั้นแล้วเพิ่นสีได้อย่างนั้นแล้ว
พร้อมซัดแล้วพร้อมพร้อมผสมแล้ว
ผสมแล้วแต่ว่าหากว่าท่านได้ผสมเพิ่นกำลังอันนั้นแล้วแม่
โอ้ ครับผมครับ
จ้าหากว่าท่านได้ได้เพิ่นเพิ่นน้อยอยู่แม่ลูกเพิ่นแม่
ครับผมครับ
อาจารย์จ้ะ
เอานี่ผ้ามาเบิงอันอันนี้แม่นสายพันธุ์ใดนี่
สายมูลามูลาลอยค่ะ
มูลา มูลาร้อยหางดอก
มูร่ารอยเลย
ค่ะมูลาลอยเลยแมน
ร้อยสามสิบกว่า
ตัวแม่หรือตัว หรือตัวผู้
ตัวแม่ค่ะ
ตัวแม่
ตัวแม่จ้ะ
ตัวแม่ค่ะ
ตัวแม่สูงหลายปานใดนี่
เอ้า สูงเท่าไหร่ละน้องหมวยนี่
ร้อยร้อยสามสิบกว่าอยู่แล้ว
ร้อย
นั่น
เบิ่งเทียบ
สามสิบ
นั่นนะครับเบิ้งเทียบเทียบใส่กันกับแม่
กันโลด
จ้า
แม่ใหญ่ๆนั่นนะครับ
แผลซ้ำแม่พุ่นล่ะลูกเพิ่นนั่นเด้
แม่แม่ร้อยสี่สิบ
ลูกเพิ่นแน่นี่
จ้าลูกสาว
โอ้
ลูกสาวแรกเพิ่น
ลูกร้อยสามสิบแปดสามสิบเก้า
ประมาณนี้เนาะพอพอเพิ่นเป็นเป็นมู
จ้า
มูลา
ร่าบ่
มูลาค่ะ
สรุปว่าแม่ตัวตัวนั้นเป็นแม่ของเพิ่นบ่
เออเป็นแม่
แมนจ้ะ
โอ
ของเพิ่น้
ตัว
แต่เพิ่นทับมูลา
ค่ะเพิ่นทับมูลา
ตัวนี้เป็นลูกของแม่นั่นนะครับเอฟ
จ้าแม่นค่ะ
ซี พี่น้อง
ค่ะ
แต่ว่าตัวนี้นี่พอเป็นพอเป็นมูรา
จ้า
อายุจักเดือนล่ะครับนี่
อายุเพิ่นเขาก็ได้ขวบพอดี
ตกตกน่องนี่ล่ะ
ขวบ
ค่ะสิบสองเดือน
เปิดบ่ราคาเท่าใดเนี่ย
เปิดค่ะเปิด
เท่าใดเนี่ยครับเนี่ย
เปิดจนสิบเอ็ดสิบเอ็ดหา
สิบเอ็ดหา
จ้า
เพราะว่าเพิ่นเป็นลูกผสม
จ้าเพิ่นเป็นลูกมู
เป็นลูกผสม
หางดอกเลยเด้
ลาแท้
ของมูรามูรานะครับ
ค่ะค่ะ
หนูเปิดหางให้มึงก็ได้ เอ้า
ครับผมหางยาวเลยน้อง
เป็นพัวดีงามเลยค่ะเพิ่นเป็นมูลาลอย
สายสายลามันมันมันเป็นยังไงบอกให้เพิ่นฟังดูมัน
มูลาลอยพอดีเลยจ้าเพราะว่าเพิ่นหางดอก
อัน การ การหางดอกเนี่ยมันบ่เป็นหนังแมน
มันมันมันสิเต็มค่ะแมน
แมน
มันสิเป็นเต็มเลย
โอ้
เต็มเลียดเขาเลย
เต็มร้อยเลยเลือดร้อยเลย
มันมันจะเป็นเลือดเต็มร้อยของสายสายมูรา
ค่ะ แมน
จ้าหางหางดอก
จ้า
หางดอกหรือ
เพื่อผู้เพื่อ
หางเพิ่นเป็น
ว่าสาย
ผู้มัก
สายไหมแมนค่ะ
สายไหม
จ้า
ค่ะ
น้องน้องสายไหม
ครับคือไหมดองนะครับสีขาวสีทองสีอมชมพูนะครับ
เออคือไหมดองค่ะ
จ้า
เป็นสีเงินสีทองค่ะเป็น
หางเป็นพวงงามคือแม่นั่นล่ะ
สาวสายไหม
ผมผมก็เพิ่งรู้นะครับ ว่าถ้าควายมูราเพิ่นให้เบิ้งหางหางดอกบ่
ค่ะ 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 อันนี้ทั้งแท้
โอ้พอเพิ่นเป็นมูรานะครับ
จ้า จ้า
ราคาเท่าไหร่ก็แม่นี่
สิบสิบเอ็ดห้าค่ะ
สิบเอ็ดหาเนาะ
จ้าจ้า
ครับครับเดี๋ยวไปเบิ้งตัวไม้บัดนี้
จ้า น้องบัวบานเพิ่นน่ะนั่น
ครับ เอาควายตัวนี้เด้บัดนี้
จ้า
อันนี้แม่นางบ่นี่ครับนี่
แม่นางผสมบิ๊กเบิร์ดจ้ะ
จ้าแม่นางค่ะ
ตอนนี้ท้องอยู่กับบิ๊กเบิร์ด
จ้า
ท้องได้จักเดือนครับ
ผ่านรอบนึงแล้ว
ผ่านรอบแล้วค่ะ
ผ่านรอบมีใบมีหลอด
จ้า
เราสูงหลายปันไดครับนี่
สูง
ร้อยสามสิบสองร้อยสามสิบห้า
สะ สามสิบห้าบวกอยู่ดอกค่ะ เพราะว่าเพิ่นสูงอยู่ไหมนี่แม่ก็นั่นอยู่ไหมเนี่ย
สามสองดอก
สามหาอยู่ดอกหมวย
นี่นี่นะครับส่วนสูงประมาณร้อยร้อยสามหานะครับ
จ้าประมาณ ค่ะ
ควายแม่นางท้องอยู่กับบิ๊กเบิร์ด
ผ่านหนึ่งรอบ
ผ่านหนึ่งรอบแล้วนะครับ อายุจักเดือนจักปีแล้วครับนี่
อายุ อายุก็สิประมาณนั้น เท่าไรละหมวย
ปี
ปี
เจ็ดปีแปด
ปีแปดนี่แหละค่ะ
ปีปีแปดเดือน
ค่ะ
ปีแปดเดือนกะ
ว่าท่านได้ถึงสองดอก
พอท่านเสริงถึงนะครับ
จ้า จ้าเพราะว่าน้องเพิ่นท่านได้ตกนี่
ครับ แล้วเปิดละหลายปันไดนี่
อันนี้ เจ็ดสิบห้าดีค่ะ
เจ็ดสิบห้า
เจ็ดสิบ
เพราะว่าตอนนี้เพิ่นผสมอยู่กับบิ๊กเบิร์ดผ่านรอบแรกแล้ว
จ้า ค่ะผ่านแล้วค่ะ
ถ้าผ่านรอบสองแล้วก็จังคอยมาว่ากันเนาะ
ค่ะ
ถ้าบอไปก่อน
ครับผม ครับผมมีใบมีหลอดเรียบร้อยนะครับ
ค่ะ ค่ะไล่ตัว
ครับเอา
กำไรน้องกำไร
แม่แม่นี่เด้อครับบัดนี้
ค่ะ
บอกสู่ฟังในรายละเอียดเพิ่น
จ้า น้องกำไรซื้อเพิ่นเพิ่นตัวน้อย
เพิ่นตัวน้อยสูงปานใดครับนี่
สูงประมาณร้อยยี่สิบ
ร้อยยี่สิบละบ่เกิน
ประมาณนี่เนาะอายุจักเดือนจักปี
ค่ะ ค่ะ
เพื่อคนมัก
อายุเพิ่นกับสิประมาณนั้นปี ปีสามสี่เดือนนี่แหละครับ
ปีสามสี่เดือนท้องหรือยังครับนี่
จ้า บอจ้าแม่นั่งหน่อย
ยังเป็นสาวน้อยอยู่
ค่ะ
เปิดราคาซ้ำใดครับนี่
สาม สามสิบห้า
สามหา
จ้า
สามหมื่นหา
จ้า
ประมาณนี้เนาะมัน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 เป็นควายน้อย
ค่ะ จ้า
อัตลักษณ์ของเพิ่นมันยังเป็นควายหน้าเฮาอยู่
เออเพิ่น จ้า
เอากับราคากับพ่อฟังอยู่เนาะแม่เนาะ
จ้าเพิ่นเหงาตัว
เพิ่นแต่ว่าจุดเด่นเพิ่นคือเง่านะครับหนังหนาทรายไง
เพิ่นหู้หู จ้า จ้า
นะ
มีกำไรขาพอ
นี่กำไรเพิ่นตัว
มีมีกำไรนะครับเนี่ย
น้องกำไรแหม่
นั่นนั่นนะครับ
เพิ่นงามงามเด้
เพิ่นเลยเอิ้นว่ากำไรนะครับ
กำไรเพิ่นน่ะ จ้ากำไรเพิ่นแมน
นั่นนะครับเบื้องอัตลักษณ์
จ้า ตาฮักคือหยังนี่จ้า
ควายไทย ยังบ่ทันได้พัฒนานะครับผม
อ่า ค่ะ
เดี๋ยวป้าไปเบิ่งอีกตัวใหม่นะครับ
จ้า
ตัวนี้เด้ครับนี่ควายตัวตัวแม่หรือตัวผู้นี่
ตัวผู้ค่ะ
อายุจักเดือนครับนี่
อายุเขาจีเป็นสิบ
ปีปีห้านี่ละปีห้าเดือนนี่ละ
ปีห้าเดือนค่ะค่ะ
ปีห้าเดือนนะครับสูงประมาณ
เจ็ดสิบแปดเดือนอ่า ประมาณร้อย
สาม
ร้อยร้อยสามสิบกว่านี่แหละค่ะ
ร้อยสามสิบกว่านะครับ
จ้าแม่น
เปิดเปิดเปิดราคาหลายเป็นไหนนี่
เปิดหาสิบหาจ้ะ
เปิดหาหมื่นหา
จ้า
อีหยังก็เมื่อกี้แววๆเป็นหลานตัวไหนกว่าครับ
ร้านแก้วฟ้าจ้ะพญาค่อยเผือก
โอ้เป็นหลานแก้วฟ้า แม่เพิ่นหรือพ่อเพิ่นเป็นสายแก้วฟ้า
พอเพิ่น
พ่อของเพิ่นเป็นสายแก้วฟ้า
ค่ะ
พ่อเพิ่นเป็นเป็นเป็นควายดอนบ่
เป็นข้วยดอนค่ะ
แมน
เป็นควายดอนแต่แม่เพิ่นดำ
จ้าแมน
เพิ่นก็เลยดำ
จ้าเพิ่นเลยดัง
ตามแม่
ค่ะ
แต่ว่าเป็นหลานของแก้วฟ้า
ค่ะ
พ่อพันธุ์ควายดอนนะครับ เอฟซี
ค่ะ
พี่น้องเปิดราคาตัวใดก็แม่
ห้าสิบห้าจ้ะ
ห้าสิบห้าเนาะครับ
จ้าจ้า
สูงร้อยสามสิบวานะครับ
ค่ะ
นี่พามาเบิ่งอีกตัวหนึ่งนะครับเป็นควายหนุ่ม
ค่ะ ค่ะ
อายุเท่าไหร่แม่นี่
อายุก็เท่ากันนั่นละจ้ะ
ต่อกันปีกว่าปีเจ็ดเดือนนี่
จ้ะ ค่ะ
สูงกับประมาณร้อยสามสามสี่สามห้า
จ้าแมนค่ะ
โดยโดยโดยประมาณนะครับ
ค่ะ
พอเพิ่นเป็นสายใดนี่
สายอันอันมูลานั่นแหละค่ะ
พอเป็นมูรา
จ้า
อ่าเดี๋ยวเบื้องหน้าตามันก็สิกองจ้องแน่นะครับกันว่ามูราก็สิเป็นเขา
จ้า
สิกอมกับบ่กอมเพราะว่าเพิ่นมีสายเลือดไทยอยู่เนาะนี่
จ้าแมนเพิ่นพ่อแม่เพิ่นเป็นไทย
พ่อแม่เป็นไทย
เออ
นะครับ
จ้า
แม่เปิดไปหลายปันใดนี่
ไปหาสิบหาคือกันนั่นแหละจ้ะ
ห้าสิบห้าคือกันกับตัวเมื่อกี้หลานของแก้วฟ้า
จ้า แมนค่ะ จ้า
นะครับแต่ว่าตัวนี้มีมีสายเลือดมูมูราอยู่บ่
จ้าแมนค่ะ
โอ้ นี่นะครับผู้ใดมักควายนุ่มน้อย
จ้า แม่เพิ่นเป็นไทย ไทยไง
สิเบิ้งได้กับเบิ้งไปนะครับแล้วแต่ผู้มักนะครับ เอฟ ซีพี่น้อง
ค่ะ ค่ะ
สู้หมู
เอานี่พอพันธุ์ควายประจำคอกเฮ้าบ่แม่นี่
ค่ะแมนค่ะ
อายุหลายปานใดนี่
อายุ ก็สองปีพอดีค่ะ
สองปี ปั้นคู่หนึ่ง
อายุสองปีนะครับ
ค่ะ จ้า
ตาแต้มแก้มจ้ำ
ค่ะ
ซื้อว่าจังไหนครับนี่
โลสยาม
หรือว่าโลสยามค่ะ
โลสยาม
จ้า
พอเพิ่นเป็นตัวไหน
เป็นตัวซูมูค่ะ
สู้หมู
พอซูมู
พอซูโม่นะครับควายตัวนี้
หลานเพชรอุดร
ควายตัวนี้เป็นลูกของซูโม่
ค่ะ
สายเพชรอุดรแมนแมนบ่แม่
แมน
จ้ะเพิ่นหวงแม่
โอ้เป็นจิตหอนแม่นะเหลียวน้ำอยู่
ค่ะ
หวงกล้วยแม่
แม่แม่แม่เพิ่นเป็นควายอยู่ในคอกเฮานี่บ่
บอค่ะ
บ่จ้ะ
เอากล้วยอันนี้มาจากฟาร์มฟาร์มลพบุรีพุ่นเด้
โอ
ว่าเพิ่นเขาก็เออกมาส่งได้สองอาทิตย์นี่แหละ
้ ครับ ครับผม
คือนั่งล่ะลูก
ไปไหมลูก
นี่นะครับ
จ้า
ถ่ายไงถ่ายมะนาวตัด เข่าหางไง หาง เลื่อยน่องนะครับ เอฟ ซี พี่น้อง
สาม
ควายจักปีกว่าครับนี่
กล้วยสองพอดีค่ะ
ควายสองปีเซิ่งเซิ่งได้หรือยังนี่
เอาเอาพอตกลูกแล้วเด้อาจารย์ ค่ะ
โอ้
จ้า
ผลงานของเพิ่นก็มีแล้ว
ค่ะผลงานของเพิ่นมีแล้วเด้
ครับผมครับ
จังว่าเห็นลูกเพิ่นแล้วก็จะอยากได้นี่ อืมบ่กล้าจับ
เอาเอาส่วนสูงเพิ่นหลายปานใดครับนี่
ส่วนสูงเพิ่นประมาณร้อย
เออพ่อแท้มึงพ่อสูงร้อยห้าสิบห้า
ร้อยสามเก้าค่ะ
สูงร้อยสามเก้าควาย
จ้า ค่ะ
อายุสองปีบ่ครับ
ค่ะแมน
ควายอายุสองปีลูกของซูโม่
ค่ะร้าน
หลานเพชรหลานเพชรอุดรเลย
เพชรอุดร ค่ะแมน
ได้มาจากไสก่อนแม่นี่
ได้มาจากลพบุรีค่ะ
ได้มาจากลพบุรี
เออเขาก็ได้สองอาทิตย์นี่
นะครับเพิ่นเซิ่งได้แล้วนะครับ
จ้า
เอฟ ซี พี่น้อง ตอนนี้ก็คือขึ้นโค้มตัวได้ได้เลยบ่
จ้าได้เลยค่ะ
เอาแต่ เอฟ ซี พี่น้องเพิ่นจะเอาควายแม่มาเอาแนวนี่เฮาคิดค่าบริการจักบาท
ก็สิประมาณนั้นถ้าเอาสองงวดจังสิก็สิให้สี่สิบห้าค่ะ
สองงวดคือ
เออฝากฝากเลี้ยงให้ไหม
อ๋อฝากเลี้ยงฝากเลี้ยงสี่สี่สิบห้ามือแม่นบ่
จ้าแมน ค่ะสี่สิบห้ามือแมน
ฝากเลี้ยงสี่สิบห้ามือเท่าไหร่ราคา
เพราะว่าฝากเลี้ยงสองงวดไหมค่ะสอง
สอง
สองงวดก็สี่สิบวันเนาะ
สองงวด
สี่สิบวันเออ
ครับผม
ก็สิเอาประมาณสี่สิบสี่พันหานี่แหละค่ะ
สี่พันห้าร้อย
จ้าแมน
นี่นะครับ เอฟ ซี พี่น้องควายแม่ผู้ใดอยู่แถวแถวนี้นะครับอยู่อำเภอเมืองขอนขอนมาทางไปยืนไปมั่นจาคีรีนะครับ
ค่ะ จ้า จ้า
ค่าทับแมวเท่าใดยัง
อยาก อยากได้แนวสายเพชรอุดร
รวมทั้งค่าทับนั่นละ
บ่ถ้าเพิ่นสิเอามาทับ
นะครับตัวนี้เป็นลูก
ให้เพิ่นมาทับจังสิก็เอาแค่
เป็นลูกของ
ตัวละพัน
เป็นลูกของซูโม่นะครับ
บ่เอาหลาย ค่ะ
ลูกคันคันสองปากสี่สิบห้ามือสี่พันห้าบ่
ค่ะ
คันไปกลับเด้
ไปกลับตัวละพันตัว
ไปกลับ
ให้เพิ่นไปเอามาทับเองนี่ก็ให้ตัวละพันไหมค่ะ
ตัวละพันเนาะ
จ้าแมน
ครับผม
ค่ะ
เอาวันนี้เว้ากันมาโดนนะฮะแต่ผู้สนใจเบอร์โทรอีหยังเบอร์โทรแม่
ศูนย์แปดสองจ้ะ
ครับ
ห้าแปดห้า
ครับ
เก้าศูนย์เจ็ดสาม
ครับผม
ยายบุญเริ่ม
คุณแม่บุญเริ่มนะครับ
ค่ะค่ะค่ะ
จะเป็นพอพันธุ์ควายต่อไปในอนาคตนะครับ เอฟ ซี พี่น้องผู้ใดสนใจสายเพชรอุดรเฮาจังเบิ่งกันไปเพิ่นพึ่งเป็นควายหนุ่มน้อยแค่ อายุสองปีนะครับ
กำลังขึ้นข้อแล้ว
ค่ะ
กำลังขึ้นข้อสันปลาคอกำลังขึ้นนะครับ นะครับ
เพิ่น
เดี๋ยวให้เบิ่งสันปลาคอข้อปลาเข็ง กับกำลังจะขึ้นนะครับ
<laughs> อะไรจะไปใกล้อาจารย์แล้วเลย
เออ เบื้องหลังปลาบูเพิ่นนะครับ
เออ งาม บ่ได้ลงน้ำ
หลังปลาบูเบื้องขวัญยุขาหนาขาหลังกะมีนะครับ อัตลักษณ์ของเพิ่น ขวัญยุขางตาฟังขวา
เวลายืดยืดยืดข้อให้อาจารย์แล้วมึงเลยลูก
นะครับ
เสือข้อดูลูก
เชิดเชิดเชิดข้อดูลูกเชิดข้อดู
เป็นควายหนุ่มน้อยนะครับ เอฟ ซี พี่น้อง
จับเสือข้อเลย
เออเงือกข้อให้เพิ่นงามๆในแม่ลูกหลากับแพง
นี่นะครับหลานเพชรอุดรลูกของซูโม่ซื้อว่าจังไดก็แม่นี่
จ้า ซื้อว่าโลสยามค่ะ
โล
โลสยามนะครับ
ค่ะ
ผู้ใดสนใจก็ลองคอมเมนต์ไว้ใต้คลิปหรือโทรเข้ามาสอบถามคุณแม่เพิ่นได้ขอเบอร์โทรอีกรอบนะแม่
ศูนย์แปดสองจ้ะ
ครับ
ห้าแปดห้าเก้าศูนย์เจ็ดสาม
ครับผมครับผมก็จะลาคลิปนี้ไว้เพียงแค่นี้เนาะครับครับขอบคุณหลายๆครับ
อ่า